สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ มาพบกับจันปารีสอีกตามเคยนะคะ จันปารีสก็จะพามาทำอาหารอีกเช่นเคยนะคะ จะ จันปารีสจะพาไปทำอะไร มารับชมกันได้เลยนะจ๊ะ ยาวๆไปเลยนะคะ เพราะว่าจันปารีสจะไม่ตัดต่อคลิปเนาะ ดูกันยาวๆไปเลยนะคะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ทุกท่านคะ ก็ถ้าใครอยากจะเอาไปทำทานเองหรืออะไรยังไงก็ เอาไปทำได้เลยนะจ๊ะ ง่ายๆนะคะ ทำอาหารทานง่ายๆที่บ้านนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็เปิดไฟนะคะ เปิดเตาปุ๊บนะคะ <coughs> น้ำมันค่ะนะคะ เทน้ำมันลงไปนะคะ จันปารีจะใช้น้ำมันทานตะวันนะคะ ก็รอให้น้ำมันเดือดนะคะ รอให้น้ำมันร้อนเนาะ รอให้น้ำมันร้อน น้ำมันร้อนแล้วนะคะก็ใส่ พริก นะคะ ขออนุญาตลงเครื่องปรุงนะคะ จะติดกัน ผัดนะคะ ขอโทษค่ะ กึ๋นไก่ค่ะ ผัดให้สุกนะคะ สำลักนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ จันปารีสสำลักค่ะ ผัดให้กึ๋นไก่สุกเลยนะคะ ผัดพริก เห็นไหมคะ เริ่มสุกแล้วนะคะ ผัดพริกกึ๋นไก่นะคะ มันไม่มีใบกะเพราค่ะนะคะ เพราะว่าที่ ที่ต่างประเทศเนี่ยหาใบกะเพรายากนะคะ ไม่ไม่เหมือนที่เมืองไทยเนาะ กึ๋นไก่สุกแล้วนะคะ เราทำปรุงได้เลยนะคะ ผงนัวค่ะ ซอสแม็กกี้นะคะ น้ำปลานิดนึงนะคะ ซอสหอยค่ะ ซีอิ๊วดำนิดนึงนะคะ เหยาะนิดนึงนะ ผัดต่อเลยค่ะ ก็ง่ายๆนะคะ ไม่ไม่ยุ่งยากนะ เราทำตามรสชาติของเราได้เลยนะคะ ปรุงตามรสชาติของเราได้เลย จันปารีสไม่กินเค็มนะคะ จันปารีสก็จะไม่ไม่ไม่ทานเค็ม จันปารีสทำอาหารทุกอย่าง จันปารีสไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่า เอ่อ ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยทานน้ำตาลค่ะนะคะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่ เอ่อ ใบโหระพาแทนแทนใบกะเพรานะคะ มันก็ไม่ได้มันไม่ได้ ผัดกะเพรานะคะ มันเป็นเป็นผัดพริกนะ กึ๋นไก่ผัดพริกค่ะ แล้วก็ใส่โหระพาลงไปเนาะ ง่ายๆนิดเดียวนะคะ ใส่โหระพาลงไปให้หอมๆนะคะ โหระพาจันปารีนี่ก็ รู้สึกว่าเขาจะเหนื่อยนะ <laughs> เขาจะเหนื่อย เพราะว่า สวยได้แค่นั้น สวยได้แค่นี้แล้วค่ะ แล้วก็ผัดต่อก็ไม่ได้ใส่อะไรนะคะ ใส่แค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะ นี่ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กับข้าวจันปารีสง่ายๆนะคะ ไม่ไม่ยุ่งยากนะคะ อืม นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ดูใกล้ๆค่ะ เออเหอน่าทานใช่ไหมคะ น่าทานใช่ไหม อืม นี่โอเคนะคะ รอให้อีกนิดนึงนะ เนี่ย สุกแล้วนะคะ สุกแล้วก็ปิดไฟได้เลย นี่ ปิดไฟแล้วนะคะ ตักใส่ถ้วยเลยนะคะ เป็นไงคะ น่าทานไหม นี่ ร้อนๆนะคะ ร้อนๆ ข้าวสวยสักหนึ่งจานนะคะ โอเคนะคะ พี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจไม่ข้ามโฆษณานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จันปารีสนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ